อืมใหญ่
ใหญ่เนาะ
ใหญ่
ขาวจั๊วะ
เห็นไหม
อืม
ฮะ
ไม่ มาเบิ่งพี่อ้าย
ฮะ
มาดูมาดู กำลังผุดนั่น
อืม
เห็นไหม หน่อดินนะครับนี่ โอ้พี่น้อง เราต้องหาเบิ่งว่ามันออกจากตอใดก่อน ต้องเคลียร์เบิ่งทางล่างก่อน หน่อใหญ่แรง ออกไกลกอพร้อม
อืม
พู้นน่ะ ปาด โอ้ ตรงนี้มั้ง
อืมแกงเนี่ย
อ่าหอเนี่ยแกงเลย โอ้
โลแกง
แข็งโป๊ก ถ้าเราอั่นสับลงต่ำแห้งไปมันจะแก่แห้งนะพี่น้อง
อืมใหญ่
ใหญ่เนาะ
ใหญ่
ว้าโถ ขาวจั๊วะ สวยสวยฮะ
นอนดัง นอนดังดินจน
เอานางดินมันโผล่ขึ้นมาเท่านี้เองนี่
อืม
มองมาเห็นแบบว่ามันเป็นแบบไม้มันนูนๆไหมแล้วเขี่ยๆดูใช่เลย งามหมอเดียวกับเออสองนอนี่เกียงได้เป็นหมอใหญ่ๆคนนี้นี่ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก พ่อน้ำใหม่บ่ใส่อยู่ใส่ <laughs>
อยู่ข้างในเนาะ
อืม อืม โอ้คนน่ะ ดุกดิกพ่อน้ำใหม่ไปถาบ่ดุกดิก ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ทั้งสับทั้งยานถือกหมาสันดิ ขาดละ โอ้มาบอกไงเลยพี่น้อง หูจะคว่ำแต่เหรอ ว่าแม่นมันพอไว้ดอกพี่น้อง มาพอกันที่นี่กระซับเอานอดินอยู่หันที่นี่เป็นอ้อมมานอนผาอยู่ฝั่งนี้เนาะให้เบาเล่นดิสิว่าแม่นว่าเป็นมาพอไว้ <laughs> มาหาหน่อใหม่เขาเป็นเนาะ อันมาเด็กดิก ก็ได้มีหมู มานำสุมือ อ่ะ นี่ยังละอาย
นอนอเตาได้เลย
นอเตาเด้อพี่น้องอย่าฟังผิดเด้อนอเตา
ใหญ่อยู่นะ อืม
คนน่ะนอบอกใหญ่เลย แหลมขาดลาดอยู่
อืม
เตาเตาใหญ่ <laughs> อ่าตัว อ่ะไม่เอาหน่อยออกแล้ว
อือหือ สวยงาม
ตรงนี้ก็มี
อืม มันมีทุกกองเลย
ตรงนั้นก็มีเหรอ
มีซ่องอยู่
โอ้โห เห็นไหมที่โดเดเลยนะ
เดี๋ยวก็ไปมาตรงนี้ก่อน
ป้าน้ำไม่เกิดวางขางวางเดียวเลยนะ
หมาเปล่าจัง
ไป เสียงนก
อ๋อนกเสียงลูกหมาวะ
ไม่ใช่
มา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 
คล้ายๆกับนกอันนั้นน่ะ
มามามา
ไหน
นี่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 
อ๋อถูกมันใหญ่แท้
นี่นี่ นี่ต้นข้างก็มีดู
อืม
งามเลย อืม
กระแด่งด้านล่าง
ส่งอีก
ด้านล่างมันกระแด่งครับ
ตรงนี้ไป เป็นแวบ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 นั่นนั่นนั่น ที่โดเดนั่นนั่นเดียว
งานไหน
นั่น
ตาดีเลย
อืม นี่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  ไปไหนเรา
อ้อมมาสับทางนี้
โอ้ เออ
อันนี้
นั่นไง
ติดต่อปะ
ติดต่อ
รอก่อน
รอก่อนติดต่อ
ออกป่าแล้วเด้อพี่น้องปาดหน่อไม้แหม คือจังงามแท้ละอ้าย
อืม
ผู้บ่าวไต่จั่งใดหาหน่อไม้เก่งแท้
นั่นดิ
ตาดีคักพี่น้อง ย่างไปไสเพิ่นก็นู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่ <laughs> หมานคักหมานนี่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับบ่าวต้นบ่าวกรก็สิพากันเดินทางไปกินข้าวแล้วเด้อครับพี่น้องฝากขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาร่วมหาหน่อไม้นำบ่าวต้นบ่าวกรฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ไป ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยบ่อ้าย
เหนื่อย
เหนื่อยอยู่ <laughs> ตาดีแฮงผู้บ่าวไต่หาหน่อไม้
ทำนาเพลิน
มันหาเพิ่นข้าวก็บ่ทันได้กินเด้พี่น้องข้าวเช้าก็บ่ทันได้กิน <laughs> ข้าวเที่ยงก็ยังไม่กินข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินหาเพิ่นเท่าแล้วลืมเบิ่งเวลา
ที่อากาศมันไม่ร้อน
ฮะ
อากาศไม่ร้อน
อากาศก็บ่ค่อยร้อนอืมเราอยู่ในกอไผ่ซื่อๆดอกออกทางนอกเบิ่งแหน่
อืม
<laughs> ไปกลับแล้วครับ ฮอดบ้านแล้วครับพี่หน่อไม้กองอะหยะเลยครับโอ้ได้บักหลายหนึ่ง ไปอัปเดตบรรยากาศถ่ายคลิปเนาะหลังบ้านบ่าวต้นบ่าวกรพี่น้อง